สวัสดีครับพบกันอีกครั้งนะครับกับเล่าให้ฟัง by นายอเนกนะครับ วันนี้พอดีมี เรื่องจะมาพูดนิดนึงเพราะเมื่อ 2-3 วันก่อนเนี่ยมีน้องคนหนึ่งแกไลน์มาคุยด้วย บอกว่า พี่ครับพอดี หนูเนี่ยเป็นคนที่ไม่ค่อยอยากออกกล้องแต่ว่าอยากทำ YouTube ทีนี้ก็เลยคิดว่าจะเอาพวกนิยายเรื่องสั้นหรือว่าบทละครอะไรพวกนี้ มาอ่านจะได้ไหมคะแต่เราทำเสียงให้ดูตื่นเต้นเร้าใจหน่อยเพื่อจะได้มีคน ติดตาม บอกว่าจะทำได้ไหมเพราะว่าคือเหมือนกับทำหนังสือเสียงเนี่ย ผมรีบตอบทันทีเลยบอกว่า อย่าทำครับผิด แล้วก็บอกทุกๆคนนะครับอย่าทำแบบนี้เด็ดขาดเพราะอะไรครับเพราะว่า เคยมีคดีแบบนี้มาแล้วแล้วเกิดการฟ้องร้องกันหลายหลายล้านด้วยซ้ำไป เพราะว่าถือว่าผิดลิขสิทธิ์เต็มๆนะครับจำไว้นะครับ อย่าเอานิยายเรื่องสั้นหรือว่าบทประพันธ์บทละครบทอะไรเนี่ย มาอ่านเป็นหนังสือเสียง ใน YouTube เด็ดขาดเพราะว่า นอกจากว่าคุณจะต้องขออนุญาตเจ้าของผลงานก่อน หรือว่าซื้อลิขสิทธิ์เขาก่อนไม่ฉะนั้นคุณอาจโดนฟ้องเรื่องลิขสิทธิ์ได้เพราะว่าปัญหาเรื่องลิขสิทธิ์เนี่ยตอนนี้เป็นเรื่องใหญ่ คือมองอีกมุมนึงนะครับมองอีกมุมนึงก็คือว่ามันเป็นผลงานของเขาเป็นแนวคิดของเขาความคิดของเขาดังนั้นการที่เราเอาของเขามาอ่านถ้ามีคนติดตามเยอะยอดวิวขึ้น หรือว่าเรามีคนติดตาม ที่ผ่านโฆษณาแล้วเกิน1,000 คนแล้วคนมาดูเรามีค่าโฆษณาแต่คนเขียนเนี่ยเขาไม่ได้ มองด้วยความเป็นธรรมนะครับมันก็ไม่ยุติธรรมสำหรับเขาใช่ไหม ดังนั้นถ้าเราไม่ซื้อลิขสิทธิ์ถ้าเราไม่ติดต่อเจ้าของผลงานอย่าทำเด็ดขาดเพราะว่า หนึ่ง เขาอาจจะไม่ฟ้องเพราะว่าไม่รู้ หรือไม่ก็ปล่อยเลยตามเลยแต่มองด้วย จิตใจของเรานะครับ คือมันไม่ใช่ผลงานเราอะแต่เราเอาของเขามาอ่าน บางคนบอกเอ้ยเป็นการโปรโมทเป็นการอะไรให้แต่คุณมีรายได้ถูกไหมครับคุณมีรายได้แล้วคุณไม่ได้แบ่งรายได้ให้เขาตรงนี้ก็คือมันไม่เป็นธรรมกับเจ้าของผลงานแล้ว ดังนั้นเรื่อง นิยายบทความเรื่องสั้นที่ไม่ใช่ของเราเองเอามา อ่านนะครับอ่านในโลกออนไลน์ที่สร้างรายได้ให้กับตัวเราผิดอย่าทำ และทีนี้ก็เขาก็ถามไปว่าอ้าวแล้วทีนี้ถ้าเราเอาเพลงเขาเข้ามาเนี่ยเพื่อให้มีคนติดตามเยอะๆเพื่อเรียกยอดวิวเพลงกำลังดังๆเนี่ยผิดไหมคะ ก็ผิดเหมือนกัน ยกเว้นแต่ว่าเจ้าของเขาจะอนุญาตแต่ถ้ามีโฆษณามีรายได้เนี่ย รายได้จะตกอยู่กับเขาจะไม่ได้กับเราเท่ากับเราโปรโมทให้เขา ฟรีๆหรือไม่ก็บางคนบอกว่า แล้วถ้า cover เพลง ผิดลิขสิทธิ์ไหม cover เพลงถือว่าผิดนะครับผิดลิขสิทธิ์ถ้าเขาเอาเรื่องเนี่ยสามารถฟ้องร้องได้นะครับอันนี้ก็คือเตือนกันนะครับแต่ถ้าเกิดอยากทำหนังสือเสียงจริงๆคือน้องก็บอกว่า ไม่อยากให้คนเห็นหน้าคือเวลาเข้ากล้องเข้าอะไรเนี่ย มันตื่นเต้นจริงๆเป็นทุกคนผมก็เป็นนี่ผมก็พูดบางคำก็ติดอ่างบางทีก็ติดติดขัดๆแต่ก็พยายามสื่อสารให้เข้าใจกันนะครับ คือถ้าเราจะทำอย่างนั้นเราเขียนเองไม่ดีกว่าหรอครับเขียนเองแต่งนิยายเองคิดเรื่องสั้นเองมีเวลาว่างๆคิดพล็อตเรื่องเองแล้วมาเล่าไม่ดีกว่าหรอครับมันจะดีกว่าใช่ไหมหนึ่งเราภูมิใจว่าเป็นผลงานของเราเองเราไม่ต้องกังวลแล้วว่าจะติดลิขสิทธิ์หรือไม่ไม่ต้องกลัวว่าใครจะมาฟ้องร้องนะครับสร้างสรรค์ผลงานด้วยตัวเองซึ่งเรา ไม่แน่นะอาจจะเป็นผลงานที่ดีก็ได้อาจจะเป็นผลงานที่มีคนติดตามเยอะๆก็ได้ดีกว่าเราไป คัดลอกก๊อปของเขามาใช่ไหมครับ แบบนี้จะดีกว่า ก็ อย่างที่หนึ่งเราภูมิใจอย่างที่สองปลอดภัยไม่มีปัญหาลิขสิทธิ์แน่นอนแล้วอย่างที่สามก็คือถ้ามีคนติดตาม เราก็มีรายได้เพิ่มขึ้นนะครับ อย่าลืมครับ ตราบใดถ้าไม่มีการสร้างผลงานมาใหม่ผลงานเก่าก็จะอยู่อย่างนั้นไม่มีการพัฒนาต่อเนื่องนะครับฉะนั้นมนุษย์ทุกคนมีความคิดมีจินตนาการมีสามารถสร้างสรรค์อะไรต่างๆได้ ฉะนั้นสร้างสรรค์ผลงานที่เป็นของตัวเองครับจะดีที่สุด ครับเตือนไว้แค่นี้นะครับแล้วก็ <coughs> ฝากไว้นะครับ ถ้าไม่มีอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นโลกนี้ก็จะไม่พัฒนาครับสวัสดีครับ